เนาะสวัสดีค่ะ มาอีกแล้วทุกท่านที่ดินราคาถูกวิวสวยบรรยากาศดีมากๆ ที่สำคัญน้ำไม่ท่วมค่ะทุกท่าน แปลงนี้นะคะบ้านพร้อมที่ดินขนาด 355 ตารางวาค่ะ ดูวิวภูเขานะคะ วิวภูเขาเต็มๆค่ะทุกท่าน อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลนิคมกระเสียว อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ซึ่งโซนนี้เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนได้เลยไม่ติดภาระค่ะ ตำบลนิคมกระเสียวนะคะ อยู่ใกล้เขื่อนกระเสียวด้วยค่ะ พิเศษค่ะ พิเศษเลยค่ะทุกท่าน ปรับราคาให้นะคะจาก 850,000 บาทเหลือเพียง 795,000 บาทเท่านั้นค่ะ มีบ้านพัก 1 หลังนะคะ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก มีไฟฟ้า มีประปา มีปั๊ม มีแท้ง 2,000 ลิตร มีอินเทอร์เน็ตค่ะ วิวสวยนะคะ และอยู่แบบสไตล์บ้านสวน เพราะว่าได้ลงผลไม้ไว้หลายชนิดค่ะ อากาศดีมากๆค่ะ ไม่เปลี่ยวด้วยนะคะ มีเพื่อนบ้านล้อมรอบทั้ง 4 ด้าน บ้านหลังนี้นะคะ ยังสร้างเสร็จไม่นานค่ะ แค่ประมาณปีกว่าๆเท่านั้นเองนะคะ เป็นที่ดินโฉนดปลอดภาระ ราคาเบาๆ ซื้อเก็บไว้ก็ได้ ไว้อยู่อาศัยก็ดี ไว้พักผ่อนก็เพอร์เฟกต์ค่ะ สนใจติดต่อสอบถามนัดชมพื้นที่ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ